คริสต์มาสนี้มีจิวเวลรี่เป็นของขวัญกันแล้วหรือยังครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้นะครับเป็นธีมคริสต์มาสกันบ้างนะครับคริสต์มาสปีนี้นะครับมีของขวัญกันแล้วหรือยังครับซันต้าอีกนะครับก็จะนำจิวเวลรี่เพชรสวยๆมาให้ชมกันนะครับวันนี้นะครับมาในธีมคริสต์มาสนะครับต้องบอกว่ามีอะไรนะครับที่เกี่ยวข้องกับคริสต์มาสในจิวเวลรี่ของเรานะครับไปชมกันได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับธีมคริสต์มาสนี้นะครับเรามีทั้งจิวเวลรี่ที่เป็นต่างหูจี้เพชรนะครับแล้วก็เป็นจี้ทองสวยๆแบบนี้นะครับจี้ทองชิ้นแรกนะครับจี้ทองชิ้นแรกเป็นจี้ต้นคริสต์มาสนะครับ พี ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ พี ศูนย์ แปด หนึ่ง เป็นจี้ทองแบบนี้นะครับน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับเป็น สิบแปด เค Yellow Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า กรัมนะครับ สองจุดหนึ่งห้า กรัมนะครับเขาจะเป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้นะครับเขาก็มีความเป็นจี้ตัวนี้นะครับน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่ามีลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นทองน่ารักน่ารักสวยงามใส่เป็นจี้ห้อยคอได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับตรงสีเขียวนะครับเขาจะเป็นลงยานะครับสีเหลืองตรงดาวก็จะเช่นกันนะครับเขาก็จะเป็นลงยานะครับให้มีความสวยงามมากขึ้นนะครับและดูประดับประดาของต้นคริสต์มาสนะครับเป็นตุ่มทองแบบนี้นะครับทราบกันไหมครับว่าต้นคริสต์มาสแบบนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วนะครับเป็นความหมายของชีวิตที่เติบโตและมีชีวิตชีวานะครับเชื่อกันว่าคริสต์มาสนะครับต้นคริสต์มาสแบบนี้นะครับแสดงถึงความหวังความสดใสในฤดูกาลที่เขาบอกว่ามีความหนาวเย็นนะครับเพราะฉะนั้นการตกแต่งให้มีความสวยงามแบบนี้นะครับก็จะช่วยให้ชีวิตของเราดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับแล้วใครสนใจจี้ชิ้นนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า กรัมนะครับราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับจี้คริสต์มาสครับต้นคริสต์มาสประเดิมชิ้นแรกชิ้นนี้นะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารักชิ้นนี้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับจริงๆเราเห็นไปแล้วนิดนึงนะครับว่ามีดาวอยู่บนต้นคริสต์มาสนะครับและอันนี้นะครับเป็นจี้ดาวชิ้นใหญ่กันไปเลยนะครับ พี หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ พี หนึ่งสองหนึ่ง จี้เพชรดาวแบบนี้สวยๆระยิบระยับแบบนี้นะครับ สิบแปด เค Yellow Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด กรัมนะครับ สองจุดศูนย์เจ็ด กรัมนะครับเป็นเพชรอยู่ทั้งหมด สิบหก เม็ดนะครับ สิบหก เม็ด ศูนย์จุดหนึ่งหก กะรัตประกายระยิบระยับแบบนี้นะครับ ทราบกันไหมครับว่าดาวนะครับดาวที่เอามาประดับบนต้นคริสต์มาสแบบนี้นะครับมักจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ในการตกแต่งต้นคริสต์มาสนะครับมักจะวาดและตกแต่งอยู่บนต้นคริสต์มาสแบบนี้มีความหมายเป็นสัญลักษณ์ที่เขาเรียกว่าเป็นความหวังนะครับเป็นความหวังและความสดใสนะครับเพราะว่าคนเรานะครับเชื่อว่า ดาวอยู่บนท้องฟ้านะครับเขาก็จะมีความหวังนะครับเป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ประเก่งเปล่งประกายให้กับความหวังของมวลมนุษย์แบบนี้กันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดาวก็เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสิ่งที่ดีๆเป็นความหวังของคนเรานะครับอ่าและถ้าเกิดว่าใครชอบดาวนะครับมีความสวยงามมีแฉกเยอะๆห้าแฉกแบบนี้นะครับต้องจัดจี้ดาวชิ้นนี้กันไปเลยนะครับชิ้นนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเพชรสิบหกเม็ด ศูนย์จุดหนึ่งหก กะรัต หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับต้องบอกว่าจี้ชิ้นนี้นะครับขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะครับใส่แล้วดูโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับนี่ผมจะให้ดูด้านหลังด้วยด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับว่าหัวขั้วเขาจะมีความใหญ่นะครับร้อยสร้อยเส้นใหญ่ก็ได้นะครับใครสนใจชิ้นนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับจี้ดาว พี หนึ่งสองหนึ่ง ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ มีจี้ดาวแล้วนะครับเราก็ต้องมีแหวนดาวด้วยเหมือนกันนะครับเรามาดู อาร์ เอฟ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง กันดีกว่านะครับ อาร์ เอฟ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับตัวเรือนเป็น สิบแปด เค ไวโกนะครับ สิบแปด เค ไวโก น้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งสี่ กรัมนะครับ ห้าจุดหนึ่งสี่ กรัมนะครับเป็นดาวสองดวงคู่กันแบบนี้นะครับเป็นแหวนแถวสองดาวสองดวงคู่กันแบบนี้เก๋ๆกันไปเลยนะครับเพชรสามสิบหกเม็ดนะครับเพชรสามสิบหกเม็ด ศูนย์จุดห้าสาม กะรัตนะครับ ศูนย์จุดห้าสาม กะรัตนะครับด้านข้างครับเขาก็จะเป็นฝั่งล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวดาวแบบนี้นะครับระยิบระยับแบบนี้เลยแล้วเขาก็จะมีความโค้งนะครับของแหวนแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับว่ามีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับและดาวสองดวงก็ดูโดดเด่นระยิบระยับอยู่บนนิ้วเรานะครับและต้องบอกว่าใครชอบแหวนหน้าใหญ่จัดวงนี้ไปเลยนะครับหน้าใหญ่กำลังดีนะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับราคานะครับราคาราคาสำหรับแหวนคริสต์มาสครับแหวนดาวสวยๆวงนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเพชรสวยนะครับประกายระยิบระยับน้ำเก้าแปดเก้าเก้าทุกเม็ดเลยนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับ อาร์ เอฟ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับหลังจากจี้ดาวไปแล้วนะครับเรามาดูสร้อยข้อมือกันบ้างนะครับสร้อยข้อมือเกล็ดหิมะครับเกล็ดหิมะนะครับเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะครับที่นิยมนำมาทำบนงานคริสต์มาสของเรานะครับประดับประดาบนต้นคริสต์มาสนะครับต้องบอกว่าเกล็ดหิมะแบบนี้นะครับเป็นประกายนะครับเป็นสัญลักษณ์ของความสวยงามตามธรรมชาตินะครับต้องบอกเลยว่าเกล็ดหิมะเนี่ยออกมาเนี่ยมันหน้าไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับประกายความเงางามเขาก็จะมีความสวยงามนะครับเราก็เลยได้รับอิทธิพลนะครับนำมาทำเป็นเครื่องประดับสวยๆแบบนี้นะครับสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับ สิบแปด เค ไวโกนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดหกห้า กรัมนะครับ สี่ จุดหกห้า กรัมแบบนี้นะครับ เพชร สิบสาม เม็ด ศูนย์จุดสองเจ็ด กะรัตนะครับ เพชร สิบสาม เม็ด ศูนย์จุดสองเจ็ด กะรัต เส้นนี้ความยาวอยู่ที่ หก นิ้วนะครับ อ่า ให้เราเห็นเพชรระยิบระยับสวยๆกันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ตัวสายสร้อยเขาก็จะเป็นโซ่แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าประกายสวยอย่างนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาชิ้นนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทถ้วนๆนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทถ้วนๆนะครับ สำหรับเส้นนี้นะครับ สำหรับเส้นนี้ผมให้ผมเห็นโฟกัสกันนิดนึงนะครับ อ่า ตัวสร้อยข้อมือ Snowflake เส้นนี้นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับสร้อย Snowflake เส้นนี้นะครับ และเราไม่ได้มีแค่สร้อย Snowflake อย่างเดียวนะครับ เราก็จะมีต่างหูมาด้วยอีกชิ้นหนึ่ง ต่างหูเข้าคู่กันนะครับ ต่างหูเขาเป็นต่างหู Snowflake เช่นเดียวกันนะครับ อี เอส ศูนย์เจ็ดห้า นะครับ อี เอส ศูนย์เจ็ดห้า ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดสี่แปด กรัมนะครับ ห้าจุดสี่แปด กรัม เพชร ยี่สิบหก เม็ด ศูนย์จุดห้าสี่ กะรัตนะครับ ศูนย์จุดห้าสี่ กะรัตแบบนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นสัญลักษณ์ของ Snowflake ก็จะมีความสวยงามนะครับ เป็นประกายที่ดูโดดเด่นบนหูของเราได้อย่างดีทีเดียวนะครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ และต้องบอกว่าใครที่ได้ติดตาม อี พี ที่เป็นจิวเวลรี่เซตคู่นะครับ ที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ คู่นี้ก็อยู่ในเซตคู่ด้วยกันนะครับ สร้อยข้อมือและก็ตัวต่างหูนะครับ คู่กันนะครับ คู่กันจาก ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เหลืออยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าสองเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สำหรับ สองชิ้นนี้คู่กันไปเลยนะครับ สร้อยข้อมือกับต่างหูคู่นี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถจัดคู่กันไปได้เลยอีกเช่นเดียวกันนะครับ อ่า โอเคนะครับ ไปดูชิ้นสุดท้ายกันบ้างนะครับ และชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นสุดท้ายของเรานะครับ เป็นจี้กระดิ่งแบบนี้นะครับ กริ๊งกริ๊งเห็นไหมครับ อย่างนี้มีเสียงด้วยนะครับ จี้กระดิ่งนะครับ พี ศูนย์หนึ่งสอง ครับ พี ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า กรัมนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า กรัม เพชร สิบเก้า เมตรครับ เพชร สิบเก้า เมตร ศูนย์จุดสองหก กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสองหก กะรัตแบบนี้นะครับ กระดิ่งนะครับ กระดิ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรื่นเริงนะครับ ความสุขนะครับ เห็นไหมครับว่าเรามีเสียงกรุ้งกริ้งอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับ แล้วลองว่าใส่แล้วมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะครับ ด้านล่างเขาจะเป็นกระดิ่งแบบนี้นะครับ มันก็จะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเวลาที่เราใส่แบบนี้นะครับ อันนี้ผมให้ดูด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังเขาจะมีเป็นลายแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ต้องบอกว่าจี้กระดิ่งตัวนี้น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับแถมมีเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งด้วยนะครับใครสนใจก็ติดต่อชิ้นนี้ได้เลยชิ้นนี้นะครับอย่างที่ให้ข้อมูลไปนะครับชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับจี้กระดิ่งชิ้นนี้ด้านบนเป็นรูปโบสวยๆนะครับด้านล่างเป็นกระดิ่งนะครับใครชื่อเบลนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าใครที่สนใจนะครับชอบแนวนี้นะครับก็สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับแล้วบอกว่ามีความสวยงามความน่ารักอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ อ่ะใครสนใจชิ้นนี้นะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก่อนจากกันนะครับเรามารีวิวกันอีกสักรอบนะครับว่าเราได้ดูอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับอ่ะเรามาดูฝั่งของจี้กันก่อนนะครับต้นคริสต์มาสก็สวยนะครับดาวก็ระยิบระยับกระดิ่งนี่รับรองว่าสวยงามโดดเด่นเต็มๆแบบนี้ไปเลยนะครับ แปดพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับสำหรับสามชิ้นนี้นะครับ และต่อมานะครับก็จะเป็นเซตนี้นะครับเซตนี้นะครับสร้อยข้อมือนะครับกับต่างหูนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทกับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับรวม ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทแต่เราขายที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับแยกชิ้นก็ได้หรือซื้อเป็นเซตก็ได้นะครับ และสุดท้ายก็คือแหวนดาวสวยๆวงนี้นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขอบคุณมากครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับจิวเวลรี่เพชรสวยๆนะครับทั้งหกชิ้นนะครับใครสนใจชิ้นไหนนะครับก็สามารถติดต่อจับจองกันเข้ามาได้เลยนะครับทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับหรือแวะๆมาชมทางร้านนะครับร้านเราอยู่บนถนนมเหศักดิ์ศรีลมนะครับสามารถนัดหมายกันเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะครับและอีกก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับมีความสุขกันในวันคริสต์มาสนี้นะครับและเรายังมีสินค้าอื่นๆให้เลือกชมใน อี พี ต่างๆอีกมากมายนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ